บทที่ แปดร้อยหกสิบ ประชามติ บรรพบุรุษของต้นไม้นี้ตามคำตัดสินของแท้งซานควรจะอยู่ในสถานการณ์หลังๆระดับการเพาะปลูกของมันอาจถึงจุดสูงสุดของดาวลำนี้ตั้งแต่แรกแล้วจึงไม่สามารถพูดได้ว่าจิตสำนึกเป็นความล้มเหลวเมื่อถึงระดับที่สูงกว่า แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จในที่สุดมันก็หลอมรวมกับสวรรค์และโลกออกจากร่างกาย แต่สติกลายเป็นส่วนหนึ่งของพรรค กล่าวอีกนัยหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเจ้านายของดาว ด้วยวิธีนี้เท่านั้นที่สามารถทิ้งแหล่งชีวิตระดับสูงไว้ได้ น่าเสียดาย อย่างไรก็ตามความเป็นไปได้ของวิวัฒนาการนี้มีน้อยมาก ระนาบของดาวฟ้าหลันนั้นทรงพลังเกินไปดาวที่ทรงพลังเช่นนี้ไม่สามารถให้กำเนิดตำแหน่งของพระเจ้าได้ ดังนั้นการมีอยู่ของอาณาจักรที่มีพลังเพียงพอจึงสามารถหลอมรวมเข้ากับสวรรค์และโลกได้ในที่สุด ไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่เป็นความเศร้าสำหรับต้นไม้อย่างชูซู ในขณะนี้เงาทีละภาพทีละภาพจากระยะไกลอย่างรวดเร็ว เข้าใกล้ต้นไม้สีน้ำเงินทองขนาดใหญ่ เมื่อพวกเขามาที่ใต้ต้นไม้สีน้ำเงินทอง และเห็นผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่ที่มืดมนและถังซานซึ่งมีหนวดหนามแปดตัวอยู่ข้างหลังเขา สีหน้าของพวกเขาอดไม่ได้ที่จะเปลี่ยน นี่ใครหนามทั้งแปดหมายถึงอาณาจักรของราชาผู้ยิ่งใหญ่ และในระดับนี้ในตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองทั้งหมด มีเพียงสามคนเท่านั้นและพวกเขาเป็นผู้อาวุโสสามอันดับแรก ถังซานฟื้นสติและเฝ้าดูผู้อาวุโสของตระกูลต้นไม้น้ำเงินทอง จำนวนผู้อาวุโสของตระกูลต้นไม้สีน้ำเงินทองมีมากกว่าที่เขาคิดไว้มาก เมื่อมองไปรอบๆมีมากกว่าสี่สิบคนในนั้นนอกจากผู้อาวุโสคนแรกแล้วยังมีอีกสองคนที่มีหนามแปดหนามอยู่บนหลัง หนิงมีเพียงเล็กน้อยด้อยกว่าผู้อาวุโสคนแรกและเห็นได้ชัดว่าเป็นผู้อาวุโสอันดับต้นๆ ผู้เฒ่าสี่สิบคนหมายความว่าอย่างไร หมายความว่ามีขุมพลังอันดับสิบกว่าสี่สิบแห่งในกลุ่มต้นไม้สีน้ำเงินทองที่มีอาณาจักรแห่งราชาหรือสูงกว่า ตัวเลขนี้มากกว่าสองเท่าของตระกูลปีศาจนกยูง ยังสามารถนั่งในเมืองหลักโดยไม่ต้องมีจักรพรรดิโดยไม่ต้องถูกนำกลับ สิ่งนี้เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับความแข็งแกร่งของตัวเอง เมื่อมหาอำนาจตระกูลต้นไม้สีน้ำเงินทองจำนวนมากมายที่อยู่เหนือระดับสิบมารวมตัวกันใต้ต้นไม้สีน้ำเงินทอง พลังชีวิตบริสุทธิ์ในอากาศก็หนาราวกับธาตุสาร ในลมหายใจอันแรงกล้าของชีวิตหากเป็นเผ่าพันธุ์ธรรมดาที่นี่ นอกจากนี้ยังเป็นไปไม่ได้ที่จะอยู่รอด พลังงานชีวิตแข็งแกร่งเกินไปแอร์และมันจะระเบิดโดยตรง เมื่อได้รับพลังงานอันเข้มข้นนี้ ถังซานสามารถสัมผัสได้ถึงสัญญาณชีพของเขาอย่างชัดเจน เขาต้องการที่จะให้มันเป็นแบบนี้ต่อไป ความรู้สึกนี้ช่างวิเศษจริงๆ อย่ามองที่เขาตอนนี้ว่าเขามีฐานการฝึกฝนที่ สิบเอ็ด และพลังการต่อสู้ของเขานั้นไม่ต้องสงสัยเลยว่าอยู่ในอันดับต้นๆของระดับเดียวกันด้วยพรจากสายเลือดต่างๆอย่างไรก็ตามยังมีหนทางอีกยาวไกลในการฟื้นฟูอาณาจักรระดับเทพองค์กร เพราะบนดาวดวงนี้มันเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะกลับไปยังอาณาจักรเดิมของเขา ถ้าเขาต้องการกลับเขาต้องอยู่เหนือระนาบนี้ขณะนั้นสิ่งที่เขาจะพบคือบททดสอบที่ยากที่สุด และเขาต้องเผชิญมากที่สุดบททดสอบที่ยากในจักรวาลการกลับไปสู่ระดับของราชาเทพนั้นไม่ได้ง่ายอย่างที่พูด มันต้องใช้เวลาสะสมนับไม่ถ้วนจึงจะประสบความสำเร็จ ในเวลานี้พลังงานชีวิตที่บริสุทธิ์อย่างยิ่งนี้เป็นการฝึกฝนที่ดีที่สุดสำหรับถังซานอย่างไม่ต้องสงสัย ในแง่ขององค์การตระหนักรู้ทางจิตวิญญาณ เขามีพลังแห่งความเชื่อ แต่ในระดับพลังงานชีวิตแม้ว่าตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองจะยังห่างไกลจากการเปรียบเทียบกับมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด แต่สิ่งที่น่าอัศจรรย์ที่สุดเกี่ยวกับตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองนี้คือ ระดับพลังงานชีวิตของพวกเขาสูงเกินไป เกิดอะไรขึ้นกับผู้อาวุโสคนแรก นี่คือผู้อาวุโสระดับราชาผู้ยิ่งใหญ่อีกคนที่มีหนามแปดหนามเดินขึ้นไปหาผู้อาวุโสคนแรกและถามอย่างสงสัย ผู้อาวุโสคนแรกพูดอย่างเคร่งขรึม เขาอ้างว่าเป็นจินเหมียวหลิน จินเหมียวหลิน เมื่อได้ยินชื่อนี้เหล่าผู้อาวุโสก็เริ่มวุ่นวายเล็กน้อย แน่นอนว่าพวกเขาทุกคนรู้ว่าใครคือจินเหมียวหลิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อถังซานยังมีเหมียวเซินอยู่เคียงข้างเขา แต่ในทันใดสายตาของผู้เฒ่าก็ค่อนข้างต่อต้าน เนื่องจากความสนใจที่เรียกว่าได้กระตุ้นหัวใจของผู้คน แม้ว่าผู้เฒ่าจะเข้าใจชัดเจนว่าสายตรงของบรรพบุรุษหมายถึงอะไร ภายใต้ความฉลาดของบรรพบุรุษพวกเขาอยู่ในตระกูลต้นไม้น้ำเงินทอง ทั้งหมดโดยไม่มีมรดกแม้ว่าจะไม่มีจักรพรรดิแต่ก็นำประโยชน์มากมายมาสู่พวกเขา ให้พวกเขาปรับปรุงดีกว่ายิ่งฐานการเพาะปลูกสูงอายุก็ยิ่งยืนยาว ตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองเป็นที่รู้จักในเรื่องอายุยืน แต่ยิ่งทำมากเท่าไหร่พวกเขาก็ยิ่งรักชีวิตมากขึ้นเท่านั้น นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองไม่ค่อยออกจากเมืองชั้นในของเมืองไม้ ผู้เฒ่าคนแรกไอและดึงดูดความสนใจของสมาชิกกลุ่มต้นไม้น้ำเงินทองทั้งหมดที่มาหาเขาและพูดด้วยท่าทางเคร่งขรึม วันนี้ฉันเรียกทุกคนที่นี่เพราะมีเรื่องสำคัญมาก ตระกูลนี้ที่อ้างว่าเป็นเว่ยจินเหมียวหลินหนึ่งในสายตรงของบรรพบุรุษต้นไม้หลายปีก่อนเพื่อค้นหาอนาคตของครอบครัวเรา แต่เนื่องจากเขาจากไปนานแล้วฉันไม่สามารถยืนยันตัวตนของเขาได้อย่างเต็มที่ ในขณะเดียวกันเขาบอกว่าเขาจะสืบสานต้นไม้มรดกของบรรพบุรุษคนเดียวก็ชื่นชมยินดีในความรุ่งโรจน์ของบรรพบุรุษต้นไม้ ดังนั้นข้าพเจ้าขอเชิญผู้เฒ่าทุกคนมาดูประชามติเพื่อดูว่าเขาจะได้รับอนุญาตให้ทำเช่นนั้นหรือไม่ เมื่อได้ยินคำพูดของเขาเหมียวเซินก็โกรธจัดในทันที คุณกำลังทำให้ผู้อาวุโสเข้าใจผิด ประการแรกไม่ต้องสงสัยเลยเกี่ยวกับตัวตนของพี่ชายของฉัน ในตอนนี้ชูซูได้รับรู้สถานะสายเลือดของเขาแล้ว ซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยที่จะปลอมแปลง มรดกสามารถจะสมบูรณ์ได้เฉพาะในสายเลือดตรงของเราเท่านั้น เราสามารถสืบทอดความสดใสของบรรพบุรุษต้นไม้ได้อย่างแท้จริง เมื่อพี่ชายของฉันไม่กลับมาคุณบอกว่าฉันเป็นผู้หญิงและไม่มีคุณสมบัติที่จะสืบทอดมรดกของบรรพบุรุษต้นไม้ ตอนนี้พี่ชายของฉันเป็นกลับและคุณต้องการหลอกลวงทุกคน ผู้เฒ่าผู้ยิ่งใหญ่สงบลงแทนมองไปที่เหมียวเซินที่โกรธจัด เขาถอนหายใจและกล่าวว่า เหมียวเซินคุณเข้าใจผิดแล้วยอมรับเถอะว่าเขาคือจินเหมียวหลินในตอนนี้ จากนั้นก็ขึ้นอยู่กับผู้อาวุโสที่จะตัดสินใจ โดยการลงประชามติฉันสัญญากับตัวเองใช่ไหมมรดกของบรรพบุรุษต้นไม้สำหรับตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองของเราเป็นเรื่องสำคัญของชีวิตและความตายดังนั้นโดยธรรมชาติแล้วเราไม่สามารถรีบร้อนได้เนื่องจากมีการลงประชามติแล้วเรามาเริ่มกันเลย ต่อไปให้ทุกคนตัดสินใจ เมื่อเห็นการปรากฏตัวของเทพเจ้าเก่าแก่เหมียวเซินอยากจะรีบไปตบหน้าเก่าของมัน ผู้เฒ่าคนแรกสงบลงอย่างเป็นธรรมชาติเพราะการลงประชามติโดยผู้เฒ่าเป็นไปไม่ได้เลยผู้อาวุโสทุกคนสามารถได้รับประโยชน์จากความฉลาดของบรรพบุรุษในกรณีนี้ใครจะยอมละทิ้งผลประโยชน์ของตนเอง ดังนั้นเหมียวเซินจึงรีบ นอกจากนี้ยังไม่เข้าใจว่าทำไมพี่ชายถึงเต็มใจที่จะลงคะแนน ห่างหายไปนานเกินไปและไม่รู้ว่าสถานการณ์ปัจจุบันของเผ่าบลูโกลทรีเป็นอย่างไร คริสตจักรเพรสไบทีเรียนผูกพันด้วยผลประโยชน์มาช้านาน ในขณะนี้แทงซานก้าวไปข้างหน้าสองก้าวและไปหาผู้อาวุโสคนแรก เขามองไปที่ผู้อาวุโสคนแรกด้วยสายตาที่สงบและพูดด้วยรอยยิ้ม ขอบคุณผู้อาวุโสมาที่นี่และเข้าร่วมการประชุมผู้อาวุโสชั่วคราวนี้ สถานการณ์ต่างๆในกลุ่มไม่คุ้นเคยและผมรู้สึกขอบคุณผู้อาวุโสมากที่มีส่วนร่วมกับกลุ่มตลอดหลายปีที่ผ่านมา ดังที่ผู้อาวุโสคนแรกกล่าวมรดกของบรรพบุรุษต้นไม้มีความสำคัญอย่างยิ่ง และโดยธรรมดาจะต้องได้รับการโหวตจากผู้เฒ่าทุกคนใช้คะแนนสุดท้ายในการตัดสิน แต่ก่อนหน้านั้นฉันมีคำจะพูดสองสามคำว่าผู้เฒ่าผู้ยิ่งใหญ่ไม่เป็นไรนะ อัญประกาศคู่ เมื่อมองดูรอยยิ้มที่สงบสุขบนใบหน้าของเขา ผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่ก็รู้สึกประหม่าเล็กน้อย แม้ว่าเขาจะแน่ใจว่าจินเหมียวหลินไม่พูดอะไรเลย แต่มันก็ไม่มีประโยชน์แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างเขารู้สึกประหม่าเล็กน้อยในเวลานี้ แต่ไม่ว่าอย่างไรพี่น้องจินเหมียวหลินและเหมียวเซินต่างก็เป็นสายเลือดตรงของบรรพบุรุษต้นไม้ แม้แต่ผู้เฒ่าผู้แก่ก็ยังไม่กล้าบังคับสายเลือดตรงของบรรพบุรุษต้นไม้มากเกินไป มิฉะนั้นจินเหมียวหลินจะกลับมาอีกครั้งคุณจะเผชิญหน้ากับผู้เฒ่าด้วยทัศนคติเช่นนี้ได้อย่างไร ไม่มีใครกล้าส่องแสงภายใต้ความสว่างไสวของบรรพบุรุษต้นไม้ มันเป็นอันตรายต่อเชื้อสายโดยตรงของมันจริงๆ บอกฉันที ผู้เฒ่าพูดด้วยท่าทางที่ใจกว้างมาก ตอนที่ แปดร้อยหกสิบเอ็ด หากฉันทำให้รัศมีสว่างขึ้นได้ ถังซานหันไปหาผู้อาวุโสในเวลานี้หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความชื่นชมจริงๆมีผู้อาวุโสมากถึง สี่สิบ คนทุกคนล้วนเป็นมหาอำนาจเหนืออันดับที่สิบ และยังมีราชาผู้ยิ่งใหญ่อันดับที่สิบเอ็ดจำนวนหนึ่ง พลังงานชีวิตที่แต่ละคนหลั่งออกมานั้นพลุ่งพล่านมาก เมื่ออยู่ที่นี่แทงซานรู้สึกว่าร่างกายของเขากำลังถูกชะล้างด้วยพลังชีวิตมหาศาล ย้อนกลับไปตอนที่เขาใช้เก้าสวรรค์และสิบพิภพในการทำลายล้างครั้งใหญ่และความทุกข์ทรมานจากการทำลายล้าง กระบวนการนี้น่าตื่นเต้นอย่างยิ่ง ทนต่อบัพติศมาของภัยพิบัติสายฟ้าที่น่าสะพรึงกลัวอย่างต่อเนื่อง ร่างกายของแทงซานได้รับความเสียหายในระดับหนึ่ง หลังจากความทุกข์ยากร่างกายก็แข็งแรงขึ้นมากหลังจากถูกบรรเทาทุกข์ด้วยฟ้าร้อง อย่างไรก็ตามการตื่นตระหนกของสติความเสียหายจากความทุกข์ยากของฟ้าร้อง และรอยร้าวบางส่วนที่หลงเหลืออยู่ในแหล่งกำเนิดของชีวิตต้องใช้เวลามากในการแก้ไข แน่นอนว่านั่นจะไม่ใช่ปัญหาสำหรับสถานะของเขาในฐานะเทพเจ้า แต่มันก็ทำให้แทงซานต้องใช้เวลามากขึ้นในการสะสมและสะสมเงินมากขึ้น ก่อนที่เขาจะกล้าโจมตีอันดับที่ สิบสอง ในอนาคตและบรรลุอาณาจักรที่เทียบเท่ากับตำแหน่งจักรพรรดิ แต่หลังจากที่มาที่นี่ในช่วงเวลาสั้นๆแทงซานรู้สึกชัดเจนว่าร่างกายของเขาสบายอย่างสุดจะพรรณนาภายใต้การกลั่นกรองพลังงานแห่งชีวิตอย่างต่อเนื่อง และระดับของพลังงานชีวิตที่ซึมซาบเข้าสู่ร่างกายก็สูงเกินไปจนแม้แต่การดำรงอยู่ อาณาจักรของเขาได้รับการหล่อเลี้ยงโดยมัน ซึ่งส่งผลต่อการฟื้นฟูแหล่งกำเนิด เมื่อเขามาที่นี่ครั้งแรกเขาแค่อยากรู้มากเกี่ยวกับตระกูลต้นไม้สีน้ำเงินทอง แต่ตอนนี้เขาต้องการทำลายมรดกของบรรพบุรุษต้นไม้นี้จริงๆแน่นอนสายเลือดของเขาบริสุทธิ์เพราะเดิมเป็นแบรนด์สายเลือดที่ซึมซับมาจากเหมียวเซิน ผู้อาวุโสของตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองทั้งหมดมุ่งความสนใจไปที่แทงซานรอให้เขาพูด ถังซานกวาดตามองพวกเขายิ้มและพูดว่า ฉันจากไปหลายปีแล้วแต่หลังจากที่ฉันกลับมาฉันรู้สึกถึงความสดใสของบรรพบุรุษของต้นไม้ ซึ่งยังคงทำให้ฉันรู้สึกว่านี่คือบ้านของฉัน การอยู่คนเดียวในต่างแดนมันต่างออกไป แขกรับเชิญตอนอยู่ข้างนอกก็อยากกลับมาแต่ไม่กล้ากลับมาเพราะทำอะไรไม่สำเร็จ ไม่นานมานี้ภายใต้สถานการณ์พิเศษบางอย่างฉัน ในที่สุดก็รู้ว่าฉันมีคุณสมบัติที่จะกลับมา เมื่อพูดเช่นนี้ถังซานก็หยุดชั่วครู่และหนามแหลมทั้งแปดบนหลังของเขายืนขึ้น เขาคุ้นเคยกับการควบคุมหนามแหลมแปดอันมากเกินไป ในชีวิตก่อนหน้านี้ความสามารถที่ทรงพลังที่สุดอย่างหนึ่งของเขาคือหอกแมงมุมทั้งแปดที่ติดอยู่กับกระดูกวิญญาณ ซึ่งค่อนข้างคล้ายกับหนามทั้งแปดนี้ ดังนั้นณเวลานี้การควบคุมไม่ได้เป็นเพียงแขนและนิ้วเท่านั้น แต่ยังรู้สึกเหมือนสูญเสียการกลับไปสู่ชีวิตก่อนหน้านี้ด้วย เพราะว่าต้นบรรพบุรุษไม่เคยมีมรดกที่แท้จริง ครอบครัวเราจึงไม่เคยมีอยู่ระดับจักรพรรดิ อันที่จริงแล้วหากจักรพรรดิเกิดมาเพียงโดยอาศัยมรดกของต้นบรรพบุรุษก็อาจไม่ใช่สิ่งดีสำหรับเรา ท้ายที่สุดการเป็นจักรพรรดิโดยอาศัยพละกำลังล้วนๆก็อ่อนแอที่สุดในบรรดาจักรพรรดิเช่นกัน แอละมันง่ายที่จะดึงดูดความโลภของตระกูลอื่นๆฉันเชื่อว่านี่คือสิ่งที่ผู้อาวุโสกังวล เมื่อได้ยินสิ่งที่เขาพูดเหล่าผู้อาวุโสก็พยักหน้าอย่างช่วยไม่ได้ นี่เป็นปัญหาสำคัญที่พวกเขากังวล ฉันจะพูดได้อย่างไรเว้นแต่กลุ่มต้นไม้สีน้ำเงินทองระดับจักรพรรดิสามารถเข้าถึงระดับของบรรพบุรุษต้นไม้มิฉะนั้นพวกเขาจะเป็นจักรพรรดิที่อ่อนแอที่สุดเท่านั้น แต่ในขณะเดียวกันพวกเขาก็เป็นสมบัติล้ำค่าที่สุดของสวรรค์และโลก หากจักรพรรดิองค์อื่นกลืนกินจักรพรรดิแห่งตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองฉันเกรงว่าความแข็งแกร่งของพวกเขาจะเพิ่มขึ้นเป็นระดับสูงสุดของจักรพรรดิในทันใด ถ้าไม่ใช่เพราะว่ามีบรรพบุรุษของต้นไม้ในดินแดนบรรพบุรุษคอยคุ้มกันอยู่ที่นี่ ตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองจะไม่รู้ว่าพวกเขาถูกบุกรุกมากี่ครั้งแล้ว และเมื่อมรดกของบรรพบุรุษต้นไม้ตกไปอยู่ในตระกูลเดียว แม้ว่าจะเป็นจักรพรรดิองค์ใหม่ จะสามารถยึดตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองได้หรือไม่ ในเวลานั้นพลังป้องกันของร่างบรรพบุรุษของต้นไม้ลดลงอย่างมาก และตระกูลต้นไม้สีน้ำเงินทองเองก็มีความเสี่ยงสูงเช่นกัน นี่เป็นอีกเหตุผลที่ผู้เฒ่าผู้ยิ่งใหญ่ไม่กังวลเกี่ยวกับการลงประชามติ ประการที่สองเนื่องจากมรดกของต้นบรรพบุรุษยังคงมีอยู่ ความสดใสของต้นบรรพบุรุษจึงส่องแสงสว่างที่เมืองไม้เสมอ ดังนั้นทุกตระกูลจะได้รับอาหารบำรุงจากแหล่งกำเนิดชีวิตภายใต้ความสดใสของต้นบรรพบุรุษ ยิ่งการบ่มเพาะยิ่งสูงพื้นฐานยิ่งได้ผลดีฉันเข้าใจว่าผู้เฒ่าจะกังวลถ้าฉันยอมรับมรดกของบรรพบุรุษต้นไม้ความฉลาดนี้จะหายไปพร้อมกับเหตุผลที่ฉันกล่าวไว้ก่อนหน้านี้ดังนั้นทุกคนจะต้องกังวลที่คำพูดเหล่านี้ออกมาเหมียวเซินซึ่งยืนอยู่ข้างแทงซานซึ่งเดิมมีความกังวลอย่างมากก็อดไม่ได้ที่จะตะลึงเล็กน้อย เดิมทีเขาคิดว่าพี่ชายของเขาซึ่งห่างหายจากเขาไปหลายปีไม่เข้าใจสถานการณ์แต่เขาไม่ได้คาดหวังให้เขาเห็นอย่างชัดเจน สีผิวของผู้เฒ่าก็เปลี่ยนไปเล็กน้อย เนื่องจากจินเหมียวหลินนี้เข้าใจทุกอย่างแล้วเขาจะสามารถแก้ปัญหานี้ได้หรือไม่ เมื่อฟังคำพูดของถังซานผู้อาวุโสของตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองต่างก็ประหลาดใจ เมื่อเห็นรูปลักษณ์ที่สงบและสงบของเขา พวกเขาอดไม่ได้ที่จะดึงดูดใจครู่หนึ่ง และจิตวิทยาการเผชิญหน้าดั้งเดิมของพวกเขาก็จางลงเล็กน้อย แท้งซานกล่าวต่อ ในฐานะสมาชิกของตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองมันเป็นความภาคภูมิใจของฉันที่สามารถสืบสานเลือดของบรรพบุรุษได้ อย่างไรก็ตามหากฉันมีอิทธิพลต่อทั้งตระกูลเพื่อสืบทอดพลังของบรรพบุรุษ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นไม่อยากทำเด็ดขาดไม่อย่างนั้นก็ไม่ต้องออกไปหาโอกาส อยู่แต่ในตระกูลสืบทอดโดยตรงเพราะฉะนั้นหลักธรรมในการสืบทอดมรดกของบรรพบุรุษต้องแก้ได้ สองปัญหาที่ฉันเพิ่งพูดถึงไปไม่อย่างนั้นถ้าฉันไม่ต้องการให้ผู้เฒ่าลงประชามติฉันก็ไม่มีคุณสมบัติที่จะรับมรดกทั้งหมดนี้ ครั้งนี้แม้แต่ผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่ก็มีสีหน้าประหลาดใจ และอดไม่ได้ที่จะถามว่าคุณมีวิธีแก้ไขปัญหาทั้งสองนี้หรือไม่ ถังซานยิ้มเล็กน้อยและกล่าวว่า ไม่มีเหตุผลที่จะต้องพูดอย่างนั้น เราจะคุยกันว่าจะสืบทอดมรดกของบรรพบุรุษต้นไม้ในภายหลังหรือไม่ ก่อนอื่นฉันจะพิสูจน์ให้ผู้อาวุโสเห็นว่าการกลับมาของฉันจะเป็นประโยชน์ต่อต้นไม้น้ำเงินทองเท่านั้น ขณะที่เขาพูดเขาค่อยๆเดินไปทางบรรพบุรุษต้นไม้ใหญ่ในเวลาเดียวกันแสงสีฟ้าจางๆก็หนีออกมาจากแท้งซาน ลำแสงสีน้ำเงินเหล่านี้มีลักษณะเฉพาะมาก มีรัศมีสีน้ำเงินใสราวคริสตัลแต่ในนั้นดูเหมือนจะประกอบด้วยปัญญาแห่งสวรรค์และโลก รัศมีแห่งแสงนี้ดูเหมือนรู้สึกว่าเขาได้รับผลกระทบ ในความมืดมิดการรับรู้และความเข้าใจในพลังชีวิตดูเหมือนจะเปลี่ยนไปอย่างลึกซึ้ง และแม้แต่การรับรู้ถึงชีวิตก็ดูเหมือนจะยกระดับขึ้น พลังอะไรเนี่ย สิ่งที่พวกเขาสามารถแน่ใจได้ก็คือว่านี่ไม่ใช่พลังงานชีวิตที่บริสุทธิ์อย่างแน่นอน และพลังงานชีวิตนั้นคุ้นเคยกับพวกเขาจริงๆ และในขณะนี้แสงสีน้ำเงินที่เล็ดลอดออกมาจากแท้งซานก็มีลักษณะแปลกๆมาก เมื่อเขาเดินไปหาบรรพบุรุษของต้นไม้ เขาไม่รู้สึกเหมือนว่าเขาต้องการบูชาบรรพบุรุษของต้นไม้ แต่มีการแข่งขันกันเล็กน้อย ผู้อาวุโสของตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองแยกจากกันสองข้างทางเพื่อให้แทงซานเดินไปยังร่างบรรพบุรุษของต้นไม้ ผู้อาวุโสคนแรกเปิดปากของเขาและต้องการที่จะหยุดมัน แต่เขาไม่สามารถพูดได้ทั้งหมดคำพูดของแทงซานเมื่อรวมกับออร่าที่เกิดในร่างกายของเขาในเวลานี้ ทำให้ผู้เฒ่าผู้ยิ่งใหญ่รู้สึกอิจฉาเล็กน้อย อันที่จริงปัญหาที่ใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งของเผ่าบลูโกลทรีคือพวกเขาต่อสู้ไม่เก่งแม้ว่าผู้เฒ่าหลายคนในปัจจุบันจะเป็นขุมพลังที่สูงกว่าอันดับที่สิบ อันที่จริงพลังต่อสู้ของพวกเขานั้นอยู่ในระดับปานกลาง นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงถูกเผ่าพันธุ์อื่นรังแกเมื่อมีคนที่แข็งแกร่งมากมาย และพวกเขาไม่กล้าออกจากเมืองชั้นในไปง่ายๆ ผู้เชี่ยวชาญกลุ่มต้นไม้สีน้ำเงินทองทุกคนต่างก็เป็นสมบัติล้ำค่า ซึ่งดึงดูดใจกลุ่มมอนสเตอร์และเผ่าวิญญาณเกือบทั้งหมด ดังนั้นพวกเขาจึงขี้ขลาดโดยธรรมชาติ แม้ว่าผู้เฒ่าผู้ยิ่งใหญ่จะกลัวถังซานมากในเวลานี้ แต่เขาก็ยังสะดุ้งภายใต้ออร่าที่เล็ดลอดออกมาจากถังซาน